ชีวิตฉันและพี่สาวนั้นมันไม่มีอะไรดีเลยค่ะ เพราะตอนเด็กๆนั้นพ่อกับแม่ของฉันก็ได้เสียชีวิตไปได้ทั้งสองท่าน และฉันกับพี่สาวก็ต้องมาอยู่บ้านตากับยาย บอกเลยค่ะว่าที่นี่มันน่าเบื่อ น่าเบื่อ น่าเบื่อที่ไม่มีอะไรทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแนน พี่สาวของฉันชื่อว่านิว พวกเราเป็นพี่น้องฝาแฝดกันค่ะ ฉันเป็นแฝดน้อง ส่วนพี่สาวของฉันก็เป็นแฝดพี่ค่ะ แล้วที่ทุกคนเห็นว่าฉันกับพี่สาวสีผมแตกต่างกัน ที่ฉันมีผมสีดำและพี่สาวมีผมสีน้ำตาล ก็เป็นเพราะว่า เพราะว่าตอนที่แม่ของฉันได้คลอดฉันและพี่สาวออกมา ฉันนั้นได้เกิดมาในร่างกายที่ปกติ ส่วนพี่สาวของฉันนั้นเกิดมาในร่างกายที่ไม่แข็งแรง มีผมที่สีไม่เหมือนพ่อกับแม่ แล้วก็เกิดมาตัวดำ แล้วทำให้คุณหมอได้พาพี่สาวฉันเข้าตู้อบ แต่ผิวมันก็เปลี่ยนไปไปอย่างเดียว แต่ส่วนทรงผม สีผมมันก็ไม่เปลี่ยนไป ทำให้พี่สาวของฉันต้องเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อจะไปตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือไม่ และปัจจุบันนี้ฉันและพี่สาวได้โตขึ้นมาก และพวกเราสองคนก็ได้มาอยู่โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่ง แรกๆฉันก็สนุกกับการเรียน แต่พอหลังๆฉันว่าเพื่อนที่โรงเรียนนี้เริ่มแปลกๆแล้วแฮะ จากที่เคยน่ารักสดใส และตอนนี้มีแต่คนวิ่งไล่ฉันและพี่สาว ไม่รู้ฉันและพี่สาวไปเกี่ยวข้องกับอะไรเขาด้วย นี่ มิ้นเธอตามมาทำไมอ่ะ เห็นตามมาตั้งแต่วิชาพละแล้ว แล้วมีเรื่องอะไรจะปรึกษาหรือเปล่า ฮึหันมาสักทีนะแก อ้าโอ๊ย มิ้น <laughs> เนี่ย แก บังอาจอะไรมาสวยกว่าฉันให้ได้หรอ เราอะมาแข่งกันสวยไหมล่ะ ไม่ ฉันไม่ถนัดเรื่องนั้นจริงๆ ฉันไม่มีครีมบำรุงผิวอะไรเลย แต่หน้าตาของฉันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เธออย่านะ เออแต่ไม่เป็นไร แต่ว่ายายนิวมันเป็นพี่สาวแท้ๆของแกหรือเปล่าเนี่ย สีผมก็ไม่เห็นจะเหมือนกัน ก็พี่สาวฉันเกิดมาร่างกายไม่แข็งแรง อย่ามาล้อพี่สาวแบบนี้ได้ปะ วายวายพี่สาวเกิดมาร่างกายไม่แข็งแรง พี่สาวเกิดมาร่างกายไม่แข็งแรงวายวายวายอะไรกันเนี่ย เกิดมาร่างกายไม่แข็งแรงแบบฉัน แถมหน้าตายังไม่เห็นจะสวยวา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 ย แต่พี่สาวของฉันเขาก็เกิดมาร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆ คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะ เธออย่ามาบูลลี่พี่สาวฉันแบบนี้สิ ฉันจำไม่ไหวแล้วนะยีมิ้น อ้า แนนอย่าเลยนะ ถึงเขาจะมาล้อว่าพี่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่แนนก็ไม่ควรไปทำเขาแบบนั้นนะ แนนพี่ว่าที่แนนทำอ่ะ มันแรงไปหรือเปล่า นี่พี่นิวสำหรับพี่อ่ะมันไม่แรงหรอก แต่สำหรับพี่อ่ะมันแรงใช่ไหม แต่สำหรับหนูมันไม่แรง งั้นก็จบๆกันนะยีมิ้น ครั้งหน้าถ้าอยากมีเรื่องอีกก็เชิญเลย ฉันพร้อมบวก เฮ้ยอ่ะนะแนน เราเป็นผู้หญิงนะ เราอย่าไปเป็นนักเลงแบบนั้นเลย ไม่ ฉันน่ะไม่ไหวกับมันละพี่ มันต้องสั่งสอนบ้าง แนนแต่แนนก็ทำแรงไปนะเมื่อกี้ ถ้าเขาไปฟ้องครูหรืออะไรก็ตาม พวกเราอ่ะต้องจ่ายค่าโรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะ ทำเบาๆเองพี่ ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าโรงพยาบาลค่ะ อ้าว สวัสดีจ้า แนน พาพี่สาวหนูมาหาหมอใช่ไหม เปล่าค่ะ มาหาน้าแอม นี่นะแอม สวัสดีค่ะ อ้าว หนูแนน มาหาน้าทำไม คือว่า หนูจะมาบอกน้าว่า ลูกสาวของน้ายายมิ้นน่ะ เขาอ่ะมาบูลลี่พี่สาวหนู แถมยังมาผลักหนูลงกับพื้นอีกค่ะ โอ้โห ยายมิ้นลูกสาวของน้าเขาอะไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกจ้ะหนูแนน หนูแนนคิดมากไปหรือเปล่า ไม่ค่ะ ลูกสาวน้าทำไม่เชื่อน้าก็ลองตามไปที่โรงเรียนดูสิคะน้าจะได้รู้ จะได้เห็นกับตา โอ๋ยน้าไม่เชื่อหรอกนะจ๊ะหนูแนน ถ้าหนูอยากให้หนาเชื่อ หนูก็ส่งหลักฐานมาสิ ได้ค่ะ ไปเหอะพี่นิวไม่ต้องสนใจละ เออปะแนน แนน ตอนกินไอติมเสร็จอะพี่อะขอไปร้านสะดวกซื้อแป๊บนึงนะ โอเคค่ะพี่นิว ไอ้หนู ไอ้หนู ใครเรียกอะ อ้าว ป้า มายืนทำไมตรงนี้เหรอคะ เราเรียกหนูทำไม ป้า มีอะไรจะให้ อะไรเหรอคะป้า หนูใช่หนูนิวไหม ใช่ค่ะหนูนิวเอง นี่นิว หนูอะเกิดมาร่างกายสสภาพร่างกายไม่แข็งแรงใช่ไหม ค่ะ ลองเอาอันนี้ไปกินดูสิ เผื่อหนูจะได้ผมสีดำเหมือนน้องหนู งั้นลองดูค่ะ ไปหนูนิวเดินระวังระวังนะระวังหกล้ม พี่นิวไปไหนมา หนูรอตั้งนาน หนูอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย อ๋อเปล่าเปล่าไม่ได้ไปไหนนานเลย เนี่ยพี่อะพี่อะเดินจะกลับบ้านอะมีป้าคนนึงอะป้าอะไรก็ไม่รู้พี่จำชื่อไม่ได้แล้วแต่เหมือนพี่เคยเจอตอนเด็กๆแหละ ป้าเขาอะให้อันนี้พี่มา ป้าเขาบอกว่าเผื่อพี่จะได้ร่างกายแข็งแรง อ๋อพี่พี่ก็กินไปเลยนะ โอเคโอเคแต่ตอนเนี้ยพี่ขอไปอาบน้ำก่อน พี่กินก่อนสิ โอเค ไปกันเถอะพี่นิวไปนอนกัน อืม อืม ทำไมวัน ทำไมวันนี้นอนไม่หลับเลยนะ เราก็ไม่ได้กินกาแฟหรืออะไรนี่ ทำไมนอนไม่หลับเลยอ่ะ อืม อืม นอนไม่หลับเลยอ่ะ พี่นิว อ้าว พี่หลับแล้ว ไปกันเถอะพี่นิว เราไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ พี่นิว หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้หน้าฉันในกระจกมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมตาเป็นอย่างนั้น คงไม่มีอะไรหรอก ฉันคงจะตาฝาด แต่ทำไมมันปวดหัวจัง เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ เมื่อคืนที่พี่ฉันได้ของอะไรมาจากป้าคนนั้นที่พี่ฉันบอก ฉันก็ลืมไปว่าฉันก็ขอพี่สาวกินเหมือนกันนี่ สงสัยจะเป็นเพราะอันนั้น แต่ฉันว่าคงไม่น่าใช่ ฉันว่าฉันกลับไปเรียนดีกว่า เฮ้ย มาแล้วค่ะ ขอโทษที่ไปเข้าห้องน้ำช้านะคะ ตอนนั้นฉันรู้สึกปวดหัวมากๆ และฉันก็ไม่รู้ว่าภาพที่ฉันเห็นในกระจก มันเป็นภาพลวงตา หรือว่ามันเป็นจริง ปวดหัว เมื่อกี้น้องสาวฉันเพิ่งจะมาเข้าห้องน้ำ แล้วฉันก็มาเข้าต่อ ปวดหัว เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้หน้าฉันในกระจก ถึงเป็นแบบนั้น ฉันคงตาฝาด นี่พี่นิว นี่พี่เป็นเหมือนหนูไหม หนูอ่ะรู้สึกปวดหัวมากเลยแหละ เฮ้ย เป็นเหมือนพี่เลย พี่ก็ปวดหัว เมื่อกี้พี่เพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จ อุ๊ย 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 แฝดปลอม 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 อีกคนหนึ่งผมน้ำตาล อีกคนหนึ่งผมดำ ว้าย มิ้น แกยุ่งอะไร อ่า โอ๊ยมิ้น ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ แกรู้ไหมว่าไอ้นิวอ่ะ มันไม่ใช่พี่สาวแกที่แท้จริง สีผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน แสดงว่าเป็นแฝดปลอมร้ายร้ายร้าย เลิกล้อพี่สาวฉันได้แล้ว นี่เธอรู้ไหมว่าพี่สาวของฉันน่ะ เขาว่าเกิดมาในสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงก็จริง แต่อย่างน้อยเขาก็หน้าตาดีกว่าเธอแล้วก็เรียนเก่งกว่าเธอนะ ไม่ใช่เธออะอะไรก็ไม่รู้ เป็นนักเลงนิสัยนักเลง เลิกมาบูลลี่พี่สาวคนอื่นแบบนี้ได้ปะ แนนอย่าเถอะ อย่า อย่าไปว่าเพื่อนแบบนั้นสิ ให้เขาบูลลี่พี่ไปเถอะแนน นี่ใหญ่มิ้น ส่วนพี่สาวแกอะก็ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย หน้าตาก็ขี้เหร่ขี้เหร่ ตัวก็ดำ ไม่เหมือนแกที่ตัวขาวๆ แต่พี่สาวแกตัวดำแสดงว่าไม่ใช่พี่น้องกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่สาวแกกับแกก็ไม่เห็นจะหน้าเหมือนกันเลยยีมิ้น เพราะฉะนั้นอย่ามาว่าพี่สาวคนอื่นแบบนี้ จบนะมิ้น และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ แกมาว่าพี่สาวคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ เพราะไม่ดูพี่สาวตัวเองก่อนเหรอ พี่สาวตัวเองอ่ะไม่สวยนะ แต่พี่สาวของแกเรียนเก่ง ไม่เหมือนแกที่เรียนไม่เก่ง แล้วพี่สาวของแกเขาก็ใจดี แต่แกนิสัยไม่ดี แสดงว่าไม่ใช่พี่สาวกัน ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆ ตามนั้นคือจบนะเยมิ้น ไม่ต้องมาเดินตามฉันกับพี่สาว ฮึผลักคนเดียวมันดูไม่ดี ผลักสองคนไปเลย นี่แก นี่ยายมิ้น แกกล้าผลักฉันและพี่สาวได้ลงคอเหรอ เอ๊ะ ทำไมฉันปวดหัวจัง <sighs> ทำไมฉันปวดหัว ปวดหัว มันเป็นตัวประหลาด ส่วนพี่ลุกขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวหนูช่วยพยุงตัวให้ แนน พี่มีอะไรจะบอก ว่าไงเหรอพี่นิว คือว่าเมื่อกี้ตอนที่แนนบ่นปวดหัว ลูกกระตาของแนนมันหายไป แล้วเลือดของแนนมันก็ออกจากตา แล้วตาของแนนมันก็แดงก่ำเลย ฮะ พี่นิว พี่ว่าอะไรนะ พี่ว่ายังไงนะ เมื่อกี้ ที่แนนบ่นปวดหัวอะ ก็คือที่แนนบ่นปวดหัวแบบปวดหัวแบบเนี้ย ลูกกระตาของลูกกระตาดำของแนนอะ มันหายไป แล้วเลือดของเราเลือดมันก็ออกจากตาแนน แล้วตาแนนก็แดงแดงกล่ำเลย จริงเหรอ จริง พี่เห็นเลือดมันมันทะลักออก ออกจากตาตาแนนบลักเลย เหรอ อือ จริงๆนะ เออพี่นิวตาพี่ อะไร ตาพี่เป็นอะไร ตาพี่อะเหมือนที่พี่บอกหนูเลย ลูกกระตาดำหายไป แล้วก็ ตา มีเลือดทะลักออกมา แล้วก็ตาแดงกล่ำเลย เหรอ ใช่ เออแต่พี่หนูมีอะไรจะบอก ยังไง คือ ตอนที่หนูไปเข้าห้องน้ำอ่ะ หนูอะที่หนูปวดหัวอะพอหนูมองไปในกระจกอะ ตาของหนูมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนที่พี่บอกเป๊ะเลย พี่เป็นแบบหนูหรือเปล่า เฮ้ยแนนเป็นแบบพี่เลยอะ จริงอะเออ ก็ถึงว่าล่ะทำไมเวลาเรามาโรงเรียน ทุกคนต่างมองเราอย่างกับเป็นตัวประหลาดเลย อะเดี๋ยว เดี๋ยว ฉันบังคับตัวเองไม่ได้ แนนมิ้นเป็นไรอะ ตัวประหลาดอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย